ผมรอดูก่อนว่า รอบนี้เป็นไง ถ้าโอเคขึ้นก็ ปล่อยไปแต่ ถ้าว่า ถ้าอยู่ก็คงจะต้องเปลี่ยน
โอ้โหจะกระตุกไปไหนวะ
ตรงนี้ตัว โอ้
โอ้โหโดนลัดเหรอเน็ต
เหลี่ยมเนินนะพี่โป้
ไม่รู้อ่ะ
พี่แหล่วิ่งมาชุบหน่อย
ก็โดนตัวไหนอ๋อพี่เห็นแล้วพี่แล้วไปนึง
โอเค
ไอ้เหี้ยมันติดบั๊กว่ะ ก็ยิงไม่ได้ยิงโดนอยู่เม็ดนึง เดี๋ยวนึงนะพี่เล่นก่อนนะ
โอ้โห สองตัวเลยเฮีย
คานมาตรงนี้ก็คานมาตรงนี้คานมาตรงนี้ เดี๋ยวพี่ขอซับมันก่อนเดี๋ยวมันกันไป เหลือตัวหนึ่งนะตรงนี้ตรงที่ยิงโป้ หลังกล่องหลังหินหลังหินหลังหินหลัง
เฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
โอ้ไม่ทัน เฮ้ย ยิงมาจากตรงไหนวะ
เห็นแล้วเนี่ยมันอยู่ในบ้านเห็นแล้วรอมาเก็บของ อ้าวแม่น็อกได้ไงอ่ะ
เจ็บแล้วนะเจ็บแล้วนะเมื่อกี้
ก็ต้องตามว่ะมันเจ็บหนักแล้ว
ตัวเดียวมันโดดมาใหม่ตัวเดียวตรงบ้านช้างอ่ะเอาบ้านช้าง
ใช่ใช่ เห็นไหมฝั่งนั้น ไปหนึ่งนะไปหนึ่งนะ เข้าในบ้านแล้วก็
บ้านไหน บ้านไหน
ระวังระวัง
เออ มาแล้วเอ้ยชั้น
เฮ้ยมาฝั่งนี้แล้วฝั่งนี้แล้วหลังรั้วหลังรั้วนิด
ดาดฟ้าก็มี
โอ้ระเบิด น็อกก้อนหนึ่งน็อกหนึ่งก้อนหนึ่ง
ลงไปแล้ว
เลือกขวาเลือกขวา
ขวาตัวเดียวเดี๋ยวขวาตัวไหน
ไหนก้อนไหน
ลงมานี่ลงมานี่
เฮ้ย
มีอยู่นี่แล้วอยู่นี่แล้ว ตัวเดียวเนี่ยซ้ายกราบซ้ายบ้านซ้ายบ้านตรงซ้ายมือ ทางฝั่งซ้าย นั่นแหละเออแหละ
แบกมันดีไหมไอ้พวกนี้
แบกมันดิแบกมันแบกมันต้องแบกครับต้องแบก
ก็ดูตัวนั้นนะ
จุดแล้ว
Hello bro, don't do it bro.
รีบรีบ พูดอะไร ยิงคนกูมึงยิงคนกูกูไม่ปล่อย
ไม่รู้ว่ามี3ตัวแล้วผมยิงน็อกสามแล้วมันจะมาชุบกันทำมวกเห็นปะ ลงมาแล้ว
อ๋อโอเคเห็นแล้วอุ้ยมัน2ตัวมันยังมีชีวิตอยู่
น็อก3แล้วน็อก3แล้วเหลือตัวเดียว
โอเคหน้าผมหน้าผมเน็ตเนินนี้เลย
Watch out.
หมดครับหมดครับหมดหมด
เออหมดหมด
ยิ่งเยอะยิ่งเลอะประสบการณ์
เกมมาแล้วนะเนี่ยนะ
เอ้ยเสาชุบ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 ก่อนแล้วเสาชุบก่อน
ได้ได้
แล้วเสาชุบก่อนจะชุบกันแล้วจะชุบกันแล้ว
ยิงมันดิ
ได้แล้ว
Nice.
บอกอ่า
ชุบได้ไหมชุบได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ น็อกแล้วน็อกแล้วได้ดีครับพี่เราก็
มันจะชุบกันอยู่อีกสองตัวใต้ตีนผมอ่ะ
เออ
จะอยู่ใต้ตีนผมเหลือสองตัว
เนี่ยน็อกหนึ่ง
เหลือตัวนึง อีกตัวนึง ไม่มีตัวเลย
สามตัวอีกตัวอยู่ไหนอ่ะ
อ้าว มันอยู่ในบ้าน
ที่
ตายเลยตายเลยตายเลย
ยี่
ตีมันตีมัน
เฮ้ย
แล้วชีแล้ว
แม่งเฮ้ย
เอาหน่อยเอาหน่อยต่อไม้ต่อไม้ต่อไม้เร็วเหลือตัวเดียวต่อไม้ตัวเดียวตรงผมเร็วๆมันจะมาลากผมแล้ว
ไปซ้ำให้หน่อยตรงนี้ตัวหนึ่งเร็ว เฮ้ยไม่มี อะไรวะ
แตะหน่อย
ซ้ำไปแล้วไง
ไม่ยังตัวฝั่งสามแยกผมยิงน็อกหนึ่งอ่ะ
ไม่รู้อยู่ไหนไม่รู้
รู้ว่าจะซุบกันได้วะ
Marked
a location. ตรงนี้ผมยิงน็อกอ่ะ
ไอ้มาร์คก็ทัน
นี่ไงซุบกันได้ฮะเอ้ย
ไม่รู้ไงเราทำ
มาหน่อยมาหน่อย
อยู่ไหน
เนินหน้านี่แหละเนินหน้านี่แหละ
เนินแถวสามแยกกันแหละเนินใกล้ๆแหละ เอ๊ะมีตัวอ๋อ
ตาย
เออ
ยิงฟรีสปูดกู
ตรงนี้ยกย่างแหล่ตรงที่มาร์คขึ้นอ่ะ
แล้วนึงจะซ้ำให้แต่นี้
ถอยถอยถอยมาแล้ว
แต่นี่ไม่รู้ก็อยู่นี่เอ๊ะ เรียบร้อย เอ๊ะ ยิงฟรีอีสปอร์ตเน็ต
สองตัวเลยสองตัวเลยตรงบ้าน ไม่ใช่บ้านใหญ่
โดนต่อย
อ้าว
ตายฟรีเลยเนี่ยมันรู้ได้ไงวะไอ้เนี่ยนี่มันรู้ดียังไงวะไอ้สัตว์
น็อกแล้วพวกน็อกแล้วน็อกแล้ว
ระเบียงบ้านใหญ่สองตัวเลยระเบียงบ้านใหญ่สองตัว เออตรงรั้วโดนรั้วโดนเห็นกูแล้ว
โอ้ยเฮียนี่มันโปรมองกูไอ้เฮียนี่มันโปรมองยิงทะลุสโมกมาเลย
ชั้นสองบ้านยุ้ยชั้นสองเลยเอา
อย่าเพิ่งเน็ตผมเน็ตอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป มันอยู่ตรงกลางสองตัวเลยเนี่ย
สองตัวสองตัวสองตัวใจเย็นใจเย็น ปั๊มแล้ว
ในตัวอยู่ไหนวะหลังกำแพงหรือเปล่า
Watch out!
หลังนอกบ้านเนี่ยอีกตัวอยู่ไหน
ไม่
นี่ไงว่าแล้ว
แต่มีตัวมาชิดแล้ว
เออแป๊บแป๊บ หอกผมมีไหมวะเออมีอยู่ โอ้ยติดเอาติดอะไรอีกละ
สองตัวเลยสองสามตัวเลย
ไอ้เหี้ยไอ้รอบนอกก็มาอีก หลังรั้วเลยก๊อตขวามือกำแพงขวามือก๊อต เอาหน่อยน็อกแล้ว
แป๊บแป๊บเลือดเลือด
เฮียกระสุนหมด
หนึ่งแป๊บนึงพี่แล
โอ้ยปีนกูปีน เนี่ย เออ น็อกหมดแล้วเน็ตน็อกหมดแล้วน็อกหมดแล้วเอามัน
เออ
ไอ้เหี้ยดีนะที่ก๊อตทุบทันพอดีเลย
เออ
คือแบบผมจะกระโดดยิงเนี่ยไปเปลี่ยนปีน
ก็จะแบกมันหน่อยนะเมื่อกี้
เฮ้ยมันได้ยินเสียงเน็ต
I'm recalling a teammate.
ตัวเดิม
เฮียลูกซองด้วย
Thanks.
ได้แล้ว
แลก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 
เฮ้ยมันนอนอยู่ตรงหินนี่ยิงดิยิงหินดิยิงดิยิงดิ เออนี่สองตัวสองตัว ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เออ
ยังมีอีกเหรอ หลังคาหรือเปล่า เอามัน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 หลังคาเอามัน เออทีมงานทีมงาน
เออ
เออเอาไปดิ เอามาดิ
มีอีกมีอีก หมดหมดหมด
หมดตีเดี๋ยวยึดพอร์ต ไปเอายึดจอดต่อ
ตายแล้วมั้งเฮ้ยมันนอนอยู่เฮ้ยมันนอนอยู่
Watch out!
ไปหน่อยแลไปไหม
เอามันยิงมัน ยิงมันเออ
ไปเออ
โอ้ยนี่ตัว
เอาไป
ไอ้สัตว์
อยากได้เลือดมังกรว่ะ
โอ้โหว่ะเอาเปิดหลอดพันเนี่ยหลอดพัน เออ
เนี่ยมันนอกวงอ่ะ อ๋อ
Watch out!
เออไปแล้ว
เอ้ยไม่ได้เติมยาเลยกูฮะ
แล้วไม่เติมหลักครับ
ยิงตัวนอกวงเนี่ย
ไปไป เฮ้ยแหล่ซ้ายแหล่ซ้ายซ้ายน็อกซ้ายน็อก
Watch out!
อ๋อด้านบนด้านบนสอบเน็ตยิงดิยิงดิ ยิงยิงเอาให้ล่วงเอาให้ล่วงเออมันต้องงั้นดิ
น็อกเออ
ฝั่งบนเขา
ไม่
อ้าวมันมีกี่ตัวกันแน่เลย
โอ้ วนก่อนใจเย็นวนก่อนไม่ต้องรีบตัวอื่นน่ะตัวที่มันให้มันชัวร์ก่อน
ตามดิตามดิ ตามตาม
โอ้ย
ตามทำไม่โดนมายิงคนยิงโดน แล้วตัวบนละ
มันต้องซิกแซกเว้ยมันต้องซิกแซกโค้งอ่ะสไลด์
Watch out!
ยิงยิงยิง
ไปชุบกันมันจะไปชุบกันเลย
ชุบกันได้ไงอ่ะ
จะชุบกันเร็วมันเหลือ3ตัวเองเนี่ยเหลือ3ตัว เดี๋ยวบ้านฟ้าตัวเดียวเอาบ้านฟ้าเลยเอาบ้านฟ้าบ้านฟ้ากับข้างบนนั่นแหละ
โอ้ยพ่อไอ้สัตว์แล้วมันชุบไม่ได้ ลูกซองไอ้เหี้ย
ตัวเดียวตัวเดียว เดี๋ยวรอให้รอยิงฟรีเลยเนี่ยเดี๋ยวรอให้ เอ้ยเอาวะ วะ
We're the best.